ปัญหาและเฉลยวิชาวินัยบัญญัติ นักธรรมชั้นโท สอบในสนามหลวงวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อหนึ่ง สิกขาบทนอกพระปาฏิโมกข์เรียกว่าอะไร ทรงบัญญัติไว้เพื่อประโยชน์อะไร ตอบเรียกว่าอภิสมาจาร ทรงบัญญัติไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของภิกษุและเพื่อความงามของพระศาสนา เช่นเดียวกับตระกูลใหญ่ จำต้องมีขนบธรรมเนียม และระเบียบไว้รักษาเกียรติและความเป็นผู้ดีของตระกูล ข้อที่สอง ภิกษุเช่นไรควรได้รับนิสัยมุตตกะ ตอบภิกษุผู้ควรได้รับนิสัยมุตตกะคือ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธาหิริโอตัปปะ วิริยะสติ สอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลอาจาระความเห็นชอบ เคยได้ยินได้ฟังมามากมีปัญญา ข้อที่สาม รู้จักอาบัติมิใช่อาบัติ อาบัติเบา อาบัติหนัก จำพระ จำพระปฏิโมกข์ได้แม่นยำ ทั้งมีพรรษาพ้นห้า นะ ต่อไปข้อที่สาม ภิกษุเช่นไร ชื่อว่านวกะมัชฌิมะเถระ ตอบ ภิกษุมีพรรษาไม่ถึงสี่ เอ้ย ไม่ถึงห้า นะ ภิกษุมีพรรษาไม่ถึงห้า ชื่อว่านวกะ ภิกษุมีพรรษาตั้งแต่ห้าขึ้นไป แต่ยังไม่ถึงสิบ ต้องประกอบด้วยคุณธรรมตามพระวินัย ชื่อว่ามัชฌิมะ ภิกษุมีพรรษาตั้งแต่สิบขึ้นไป ต้องประกอบด้วยคุณธรรมตามพระวินัย ชื่อว่าเถระ ข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่สี่ ภิกษุผู้จะไปสู่อาวาสอื่น พึงปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ให้ตอบมาสามข้อ ตอบ พึงปฏิบัติอย่างนี้ หนึ่ง ทำความเคารพเจ้าของถิ่น สอง แสดงความเกรงใจเจ้าของถิ่น สาม แสดงอาการสุภาพต่อเจ้าของถิ่น สี่ แสดงอาอาการสนิทสนมกับเจ้าของถิ่น ห้า ถ้าจะอยู่ที่นั่นควรประพฤติให้ถูกธรรมเนียมของเจ้าของถิ่น ข้อที่หก ถือเสนาสนะแล้วอย่าดูดาย เอาใจใส่ปัดกวาดให้สะอาดหมดจด ตั้งเครื่องเสนาสนะให้เป็นระเบียบ ต่อไปข้อที่ที่ห้า ข้อที่ห้า เมื่ออยู่ในกุฏิเดียวกันกับพระเถระผู้มีพรรษามากกว่าตามพระวินัย ท่านให้ปฏิบัติอย่างไร ตอบให้ปฏิบัติอย่างนี้คือ จะทำสิ่งใดๆควรขออนุญาตท่านก่อน เช่น จะสอนธรรม จะอธิบาย จะสาธยาย จะแสดงธรรม จะเปิดจะปิดไฟ จะเปิดจะปิดประตู อ่า ห้ามมิให้ทำตามอำเภอใจ ต่อไปข้อที่หก ธุระเป็นเหตุให้ไปค้างแรมที่อื่น ด้วยสัตหกรณียะ ที่กล่าวไว้ในบาลีมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบมีสี่อย่างคือ หนึ่ง สหธรรมิก หรือมารดา บิดาเจ็บไข้รู้เข้าแล้วเพื่อไปพยาบาล สอง สหธรรมิกกสันจะสึกรู้เข้าแล้วเพื่อจะระงับ ไป ไปเพื่อระงับ สาม มีกิจสงฆ์เกิดขึ้นเช่นวิหารชำรุด เพื่อไปหาเครื่องทัพพระสัมภาระมาซ่อมแซม สี่ ทายกต้องการจะทำบุญ ส่งคนมานิมนต์เพื่อไปบำรุงศรัทธา แม้กิจอื่นที่อนุโลมตามนี้ท่านก็อนุญาต ต่อไปข้อที่เจ็ด กำลังสวดพระปฏิโมกข์อยู่ มีภิกษุอื่นเข้ามาจะพึงปฏิบัติอย่างไร ตอบปฏิบัติอย่างนี้คือถ้าภิกษุผู้เข้ามาใหม่มีจำนวนมากกว่า ต้องเริ่มใหม่ อ่า ต้อง ต้องเริ่มสวดใหม่ตั้งแต่ต้น ถ้า อ่า จำนวนเท่ากันหรือน้อยกว่า สวด อ่า ส่วนที่สวดไปแล้วก็ให้ อ่า อันสวดแล้ว อ่า ให้เธอผู้มาใหม่ฟังส่วนที่ยังเหลือต่อไป ต่อไปข้อที่เจ็ด อ่า อเนสนาได้แก่อะไร มีอะไรบ้าง ตอบ อเนสนาได้แก่กิริยา อ่า กิริยาแสวงหาเลี้ยงชีพในทางไม่ควร มีสองอย่างคือ หนึ่ง การแสวงหาเป็นโลโก โลกวัชชะ มีโทษ อ่า ทาง มีโทษทางโลก อ่า สอง การแสวงหา อ่า เป็นปัณณติวัต อ่า วัชชะ มีโทษทางพระวินัยบัญญัติ อ่า พระบัญญัติ ข้อที่เก้า พัต พัตตุทะเทสกะ จีวรภาชกะ และอัปปมัตตกะ วิสัชกะ หมาย หมายถึงภิกษุผู้มีหน้าที่อะไร ตอบ พัตตุทะเทสกะ หมายถึงผู้ผู้ อ่า ภิกษุผู้มีหน้าที่แจกภัตตาหารตลอดถึงรับนิมนต์ของทายก แล้วจะส่ง อ่า พระไปให้ จีวรภาชกะ หมายถึงภิกษุผู้มีหน้าที่แจกจีวร อัปปมัตตกะวิ สัชกะ หมายถึงภิกษุผู้มีหน้าที่แจกเภสัชและบริขารเล็กน้อย ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ภิกษุผู้ได้ชื่อว่า โคจรสัมปันโนถึงพร้อมด้วยโคจรเพราะปฏิบัติอย่างไร ตอบ เพราะเว้นอโคจรหก จะไปหาใครหรือจะไปที่ไหน เลือกบุคคล เลือก อ่า สถานอันสมควร ไปเป็นกิจ เป็นกิจลักษณะในเวลาอันควร ไม่ไปพร่ำเพรื่อ กลับในเวลา ประพฤติตนไม่ให้เป็นที่รังเกียจของเพื่อนสหธรรมิก อันนี้เรามาเก่งกัน ใน ในปีของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ ที่ออกมาทั้งหมด สิบ ข้อของพระวินัย ของวินัยบัญญัตินักธรรมชั้นโท เก่งๆไว้ น่าจะออก อ่า ใน ใน สิบ ข้อเนี่ย อย่างน้อยต้องออกถึง สองสามข้ออ่ะ ต้องมีมาบ้าง เพราะเดี๋ยวจะไปดู ในปีต่อๆไป หรือว่าจะไปดูปีย้อนหลัง อ่า เราเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ว่า แต่ละปีเนี่ยมันออกใน อ่า ตรงไหนบ้าง ออกในหัวข้อไหนบ้าง